นี่เดี๋ยวเอา 2,000 เลยแล้วกันนะฮะ มา วัดใจกันไปฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่านะ หมดแล้วหมดเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เกมแปะแมวแล้วก็ไม่ได้เลยนะ ถ้าเกมนี้ไม่ออกนี่ หมดทุนเลยนะเนี่ยบอกก่อน เฮ้ยแต่ก็ โอ้โหรอบนี้ ได้อยู่ฮะ ตัวคูณมาเยอะ เท่าไหร่เอ่ย 38 โอ้โห sensational ครับผม โอ้โห 1,600 เอาว่ะ เอาว่ารอบนี้ เอ้ย โอ้โห เยอะจัด คูณ 12 ด้วย 23 โอ้โห 4,800 โอ้โห สุดยอด โอ้โห คุ้มค่าต่อการเสี่ยง รอบนี้บอกเลยว่า สุดๆ ได้แล้ว ได้บวกอีก 5 ครั้ง มันต้องอย่างนี้สิ แจ่มครับผม อ้าว เกมค้างอีกแล้ว เกมค้าง ไม่นะ ไม่ อย่าเด้งออกแล้วกันขอร้อง นี่ได้อยู่ โอ้ตัวคูณมายังพอรับได้นะฮะ 738 โอ้โหเรื่องนี้ขึ้นมา 7,000 แล้วว่ะเกินความคาดหมาย เฮ้ยตัวคูณมาหน่อย ตัวคูณมาหน่อย ตัวคูณ เอ้ย คูณ 8 มาใช้ได้ อีก 800 ครับผม โอ้โห รอบนี้แตกหมื่นไหมเนี่ย มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันขาดอีกแค่ 2,000 นะฮะ ว้าว นี่คูณอีก 16 นะครับ โอ้ โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย เกมนี้ วันนี้เกมนี้มาว่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาด้วยนะ ดีนะที่ผมแบบว่าลองไล่ถูกๆไปก่อนอะไม่งั้นนะไม่มีเล่นถึงตอนนี้หรอกเนี่ย ขออีกสักพันได้ไหมให้มันถึง เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้น โอ้แต่ก็ หมดแล้วนะ ไม่ถึงหมื่นนะฮะแต่ก็ได้หมื่นนั่นแหละเพราะว่ามีอันเดิมอยู่นะครับ โอ้โหวันนี้ถือว่าได้มาเยอะเลย <laughs> ตกใจเลยฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมาขนาดนี้ นะตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ถึงขนาดนี้ด้วยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละ โอ้โหเยอะจัด มีทุนเล่นต่อหลายเกมแล้วทีนี้ นะเกม Sweet Bonanza นะครับผมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ ผมคิดว่าการที่จะได้เกมนี้มันต้องอยู่ที่จังหวะด้วยนะ เท่าที่เล่นมาอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ รวมถึงครั้งนี้ด้วยก็ ลองไล่ดูฮะลองจับจุดกันดูนะครับผมใครที่ อยากจะลองเล่นเกมลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ส่วนใครที่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะฮะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนเกมที่ขอเนี่ยเดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ไปดูก่อนว่ามันเล่นยังไงนะฮะ โอเค งั้นไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ